แล้วเขาไม่ให้ป๊อปคอร์นนะ
มีหมึก อันนี้คือปิดตำนาน เราจะไม่ไปเหลือ
จะมีอาวุธปืนทั้งหมดนะครับแล้วเมื่อเพิกถอนแล้วนะครับในการ ทำลายอาวุธปืนทั้งหมดก็จะดำเนินการในการจากกรณีที่ได้มีเหตุ ทำร้ายร่างกายกันนะครับนะในพื้นที่ของสภ.วารินชำราบนะครับนะซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะจำนวนหนึ่งนะครับนะวันนี้ท่านผบ.ตรนะครับ
แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวสำหรับผู้ที่มีการการที่จะพยานหลักฐานนะครับก็คิดว่าคดีนี้ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่า เราได้ปรึกษาแล้วก็นำเรียนทุกท่าน
เอกนะครับโดยที่มีนายเอกที่เป็นเจ้าของร้านนะครับนายที่เป็นผู้
ว่า ภายในภายในสิ้นเดือนนี้นะครับจะสรุปสำนวนการสืบสวนส่งให้พนักงานเพื่อพิจารณาได้นะครับ
ตอนนี้จับไปแล้วทั้งหมด
โดยเจ้าของร้านนะก็เป็นคนเดียวกันเหมือนกันก็คือนายเอกนะครับแต่ในกรณีแรกเนี่ย เจ้าของร้านไม่อยู่ที่เกิดเหตุนะครับ
แล้ววันนี้ท่านผู้ช่วยสุรเชษฐ์ได้กำชับแล้วนะให้ประสานกับทางศาลถึงพฤติกรรมที่พวกเขากระทำเนี่ยประกันออกมาแล้วก็จะมาก่อเหตุซ้ำเนี่ยก็ต้องถอนการประกันในคดีเก่าแล้วก็คดีใหม่ก็ต้องไปขอคัดค้านการประกันตัว สาเหตุในเรื่องของเปิดร้านค้าที่มันมีลักษณะเดียวกันและมีการแย่งลูกค้ากันแล้วก็มีการทะเลาะกันทะเลาะกันก็นัดกันไปเคลียร์ในเบื้องต้นนะครับคดีแรก
ผบตรและท่านรองภาครองต่างก็ได้มอบหมายให้ท่านช่วย
จะไปที่ศาลแล้วทำการขอเพิกถอนการประกันตัวทั้งหมดนะเพื่อจะให้กลับไปสู่เรือนจำเหมือนเดิมนะเพราะถ้า